คำว่า while กับ during แตกต่างกันยังไง มาลองดูกันนะครับ ถึงแม้ว่าทั้งสองคำเนี่ยจะแปลออกมาในเชิงใกล้เคียงกันใช่ไหมก็คือในช่วงในระหว่างใช่ไหมครับ แต่การใช้งานมันมีความแตกต่างนะครับผม มาลองดูคำแรกก็คือคำว่า during ก่อน เวลาเราใช้คำว่า during นะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าจะพูดถึง part of speech ของมันเนี่ยมันเป็น preposition นั่นเองนะครับผม เวลาเราใช้งานมันหลักการหนึ่งง่ายๆของการใช้งาน preposition ก็คือให้จำไว้อย่างหนึ่งก็คือ มันวางข้างหน้าคำนามนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ during ก็ให้วางหน้าคำนามนั่นเองนะครับ ลองดูตัวอย่างประโยคกันเพื่อช่วยได้ครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ You're not allowed to talk during the presentation. You're not allowed to talk during the presentation. ก็คือคุณห้ามคุยระหว่างการนำเสนอใช่ไหมครับผมก็ during the presentation เห็นไหม the presentation เป็นคำนามเนาะ ตัวอย่างที่สองนะ I woke up several times during the night. I woke up several times during the night. ก็คือผมเนี่ยตื่นหลายรอบมากเลยในช่วงกลางคืน พูดง่ายๆก็คือแบบเมื่อคืนไปนอนใช่ไหมครับผม เราก็แบบนอนหลับๆตื่นๆเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นอะไรเงี้ยตลอดช่วงใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยใช้คำว่า during the night the night เป็นคำนาม ส่วนคำว่า while นะครับผม ถ้าพูดถึง part of speech ของมันเนี่ย มันเป็น conjunction นั่นเอง หรือเป็นคำเชื่อมนั่นเองนะครับผม ตัวอย่างประโยคนะ จะได้เห็นภาพมากขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่งนะ They arrived while we were having dinner. They arrived while we were having dinner. พวกเขามาถึงในตอนที่เรากำลังกินข้าวเย็นกันอยู่ใช่ไหมครับผม While we were having dinner เห็นปะบวกประธานบวกกริยา while we were having dinner คำว่า while เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอยู่กลางประโยคเสมอนะ เราย้ายมันไปอยู่หน้าประโยคก็ได้นะครับ ก็ย้ายไปทั้งยวงของมันเลยครับ ตัวอย่างที่2นะครับ อย่างเช่น While I was in Phuket, I went to see Joe. While I was in Phuket, I went to see Joe. While I was in Phuket while บวกประธานบวกกริยาใช่ไหมครับผม นี่ความแตกต่างนะระหว่างการใช้ during แล้วก็ while ใครดูแล้วเข้าใจมากขึ้นช่วยพิมพ์เข้าไปในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ ส่วนคนที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษนะครับ สามารถติดต่อไปที่ไลน์ ID นี้ได้เลย